เป็นเรื่องของประเทศชาติที่ต้องเผชิญกับความตึงเครียดและผลกระทบทางเศรษฐกิจตามแนวชายแดนตามความเป็นมา
เลาะตะเข็บชายแดน 798 กิโลเมตร สำรวจเส้นแบ่งแผ่นดินไทยกัมพูชา
មានភាពតានតឹងទេលោកពូ
មានតឹងអុយផង
มรดกเลือดยุคล่าอาณานิคม
บอกให้ถอยแล้วจะมาเข้ามาอีก
มา ปมขัดแย้งข้อพิพาทชายแดน
มากัมพูชาយើងខអត់ដល់យើងមកខទៅការ
อะไรอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ติดตามได้ในภารกิจ SEE TRUE ให้คุณเห็นความจริง สวัสดีจุ
ครับสวัสดีครับพี่
เป็นไงข้อมูลเป็นไงบ้าง
โอ้โหนั่งดูข้อมูลแล้วมีจุดที่น่าสนใจเยอะมากครับ
เอาอะไรก็ซอยมา
ขอบคุณครับกำลังหิวพอดีเลย
นี่ใช่ไหมจุดช่องบกที่มีปัญหากัน
ใช่ครับมันก็จะเป็นจุด3ประเทศไทยเขมรลาว
ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยมันมีตลอดแนวจริงๆนะ
ตั้งแต่สมัยอาณานิคมฝรั่งเศสนะฮะ อันนั้นถือเป็น มรดกเลือดเลย ที่ทำให้เกิดปัญหากันมาตลอด
ถ้าอย่างเงี้ยถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆเนี่ยเดี๋ยวเราต้องลง
ใช่
พื้นที่จริง
ก็วิ่งกัน798กิโลเมตรเพื่อให้เห็นพื้นที่จริงเลย
พื้นที่เนี่ยไอการปักหลักเขตหรือว่าแสดงเขตเนี่ยเขาทำใช้อะไรทำหลักเขตหรือว่าใช้อย่างอื่น
ในอดีตสมัยปักปันกับฝรั่งเศสเนี่ยใช้เป็นสันปันน้ำฉะนั้นไอ้หลักเขตที่หนึ่งมันถึงอยู่ที่สงำสงำคือ ช่องสงำจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยเราต้องลงไปทางนู้นอีก
สามเหลี่ยมมรกตหรือช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีเป็นจุดเริ่มต้นของเขตชายแดนไทยกัมพูชาและที่นี่กลายเป็นจุดปะทะกันของทหารทั้งสองฝ่าย
เห็นว่าตรงพื้นที่ศาลาตีมุกล่าสุดก็มีเหตุการณ์ที่ผ่านมาเร็วๆนี้เนาะ
ก็ถูกไฟไหม้อะฮะแล้วก็ตามการข่าวเราก็คือถูกเผานั่นแหละก็มีเหตุการณ์ลามมาเรื่อยจนเกิดการกระทบกระทั่งกันจนเกิดการปะทะกัน
28 พฤษภาคมก่อนสถานการณ์ตึงเครียดจะลุกลามขยายวงกว้างออกไปตลอดแนวชายแดนจากวันนั้นถึงวันนี้รวมระยะเวลาเกือบ2 เดือนแล้ว
มาหรือยังมาหรือยังได้ยินไหม มาแล้วเหรอ เดี๋ยวเอาผู้การผมไปประสานนะ
เขตแดนไทยกัมพูชา 798 กิโลเมตร เป็นผลมาจากการปักปันเขตแดนยุคล่าอาณานิคมของฝรั่งเศสซึ่งแบ่งเป็น2ห่วง ห่วงแรกปักปันเขตแดนตามสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสปี 1904 ได้จัดทำแผนที่แสดงเขตแดนมาตราส่วน 1:200,000 จำนวน 5 ระวางซึ่งตอนนั้นเมืองพระตะบองเสียมราชและศรีโสพลยังเป็นของไทยแต่ว่าการปักปันในห่วงนี้ยังไม่มีการปักหลักเขตแดน ห่วงที่ 2 ปักปันเขตแดนตามสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสปี 1907 มีการทำแผนที่มาตราส่วน 1:200,000 อีก 5 ระวางซึ่งในห่วงนี้มีการแลกเปลี่ยนเมืองพระตะบองเสียมราชศรีโสพลจึงยกเลิกแผนที่ที่ทำในห่วงแรก 3 ระวางด้านล่างเหลือ 2 ระวางด้านบนคือโขงและดงรักส่งผลให้มีแผนที่ที่เหลืออยู่จนถึงปัจจุบัน 7 ระวางจากนั้นมีการปักหลักเขตแดนไว้ 73 หลักและหลักย่อยอีก 1 หลักโดยหลักที่ 1 อยู่ที่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษส่วนหลักสุดท้ายที่ 73 อยู่ที่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด ผ่านมา100 กว่าปีหลังการปักปันเขตแดนและปักหลักเขตแดนไทยกัมพูชายังมีข้อพิพาทกันเรื่องเขตแดนจนเกิดปะทะกันหลายครั้งและเกิดความตึงเครียดตลอดแนวชายแดนเสมือนว่าการปักปันเขตแดนในอดีตนั้นได้กลายเป็นมรดกเลือดในยุคล่าอาณานิคมที่ตกทอดมาถึงสมัยปัจจุบัน SEETRUE เดินทางสำรวจเขตแดน 798 กิโลเมตร เริ่มจากช่องบกอุบลราชธานี ไล่ลงมาทางจังหวัดศรีสะเกษซึ่งมีจุดใหญ่อย่างเขาพระวิหารที่เคยพิพาทและมีการปะทะกันเมื่อปี 52 ต่อมาในปี 54 มีการปะทะกันครั้งใหญ่อีกครั้ง จนมาถึงทุกวันนี้ทหารกัมพูชาลุกคืบเข้ามายังบริเวณจุดชมวิวภูผีใกล้ปราสาทโดนตวนซึ่งถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีปัญหา
เฮียเฮ้ยกล้อง เฮ้ย มา
ผู้ที่ต้องอยู่กับความหวาดผวาแห่งไฟสงครามมากที่สุดคงหนีไม่พ้นคนชายแดนเราเดินทางไปยังหมู่บ้านภูมิสลอนอำเภอกันทรลักษณ์ซึ่งเป็นหมู่บ้านสุดท้ายก่อนขึ้นเขาพระวิหาร เพื่อพบกับป้าต้อยสดศรีผาหอมผู้ที่เคยสูญเสียจากการสู้รบเมื่อปี54
กับเขมิ้นมาตั้งนานแล้ว ก็หูมองได้เป็นมองได้เบิด มันสิมาเกิดตอนนี้บ่บาด
แล้วตอนนี้เขาให้ทางทหารทางผู้ใหญ่กำนันก็ให้เตรียมยังไงบ้างแม่
เขาให้เตรียมบอกว่าหาม ถ้ามีคำสั่ง เขาขันเขายิ่งเขาก็ให้ออกบ่ให้ไปทางถนนใหญ่
ป้าต้อยพาเราไปดูบังเกอร์ที่ทางการมาสร้างให้หลังการสู้รบในปี
กะไม่ไปไหนถ้าเขาบึ้งมาก็เข้าไปเวิร์มก่อนศาลอยู่ตรงนี้นี่
54ซึ่งครั้งนั้นเครื่องยิงจรวด BM-21 ของกัมพูชายิงมาตกที่บริเวณหลังบ้านถึง8ลูกฆ่าชีวิตสามีของเธอ
แบบเนี้ยมัน ต่ำๆนะ นี่เขามานี่เลยนี่มันมาเป็นไหว
ตอนที่เขายิงกันช่องบกเนี่ยเตรียมพร้อมทางนี้แหละ
เตรียมพร้อมทางนี้แหละนี่มันติดกันกับชายแดนถ้ามันยิงตรงนั้นมันก็อาจจะยิงตรงนี้ก็ได้เราไม่คาดถึงว่ามันจะเกิดเราเตรียมพร้อมก่อนนะถ้ามันเกิดตึงตั้งมากพร้อมกัน เราสิไปใส่กันบ่เหตุไหว ตอนปี54แม่ได้ยินนั่นคือวิวมาทางแต่ว่ามันตึงทั้งพี่ใดมันออกมาเป็นแถวๆเลยบ่แม่ว่ะ
มันแตกกี่ลูกครับตอนนั้นอะ
มันอยู่น้ำแม่นี่8 ลูก
8 ลูก
บริเวณพ่อตาย
1 ลูก
มองพ่อตายหนึ่งลูกนี่ข้างเฮือนนี่ลูกหนึ่งแล้วก็บริเวณทุ่งนาอีก6 ลูกรวมเลยเป็น8 ลูก เพิ่นก็บ่ฮู้ได้ว่าเขาตื่มมาเพิ่นก็เอื้อนแม่กับหลานอีกผู้หนึ่งหลานตอนนั้นมันอยู่ป.4 มันใหญ่แหละตอนนี้จูงแขนหลานไปสิไปหลีใส่พุ่นว่าไปอยู่คลองน้ำพุ่นคลองน้ำน่ะมันแห้งบ่มีน้ำไปหลีอยู่หันเพิ่นว่าเพิ่นบ่คิดว่าเขาสิยิงสูงมากปานนี้ปกติมันก็ยิงอยู่แต่ว่ามันยิงอยู่ตามแนวชายแดนปืนหน่อยนะปืนอวิจีอย่างนี้ยิง กับทหารไทยเฮาประจำแบบแต่ว่ามันบ่ถึงในหมู่บ้านช่วงปี54มันถึงที่บ้าน สูงมากบัดสั่น แตกตื่น หนีตายเบิดทุกคนจนว่าพ่อน่ะบ่ได้อยู่บ้านนี้ดอกเอาศพมาบ่ได้พุ่นเอาไว้วัดสว่างกันทะลัก ย้อนไว้บ่ทันได้เผาบัดสงบแล้วจังเผาเรา จังเอาถาดเราไว้อยู่พี่ เราว่าเราอยากอยู่หม่องนี้
การสู้รบกันเป็นสิ่งที่ป้าต้อยไม่อยากให้เกิดขึ้น อยากให้ทั้งสองประเทศเจรจากัน แต่ไทยก็ต้องไม่เสียดินแดนที่เคยอยู่มาก่อน
บ้านนี้มันว่าสาตะสมกับประสาทโดนตัวมันก็สิเอาคือกัน
ตอนนี้เหรอ
มันว่าสิเอาคือกัน
ไอ้นะทุกวันนี้นะ
ทุกวันนี้ล่ะมันสิขึ้นมาแล้ว เขาไล่ลงไป
ตรงสัตโสม
สาตะสม
กับปราสาทโดนตวนมันก็อยู่ลึกเข้ามาฝั่งเรานะ
มันก็อยู่ฟังเฮาแต่ใดแล้วแต่มันก็สิเอา
อยากให้เขาตกลงอยากให้เขาจบกันยังไงฮะไอ้ตรงเนี้ยฮะ
อยากให้เขาจบกันด้วยดีให้มันบ่ต้องเสียดินแดนให้เฮาบ่ต้องเสียดินแดนให้เขาแผ่นดินเฮาอยู่ไสก็อยู่หั่นล่ะบ้านนี้รักมันอยู่ไสต้องเว้าให้แน่ชัด กับเขมรน่ะ บอกว่าให้มันอยู่นี่ก็ ให้มันอยู่นี่ละอย่ายับมาข่อยก็บ่ยับไปเจ้าก็อย่ายับมา อย่างนั้นเป็นแบบนี้คือภาษาบ้านเฮาก็ว่าแดนหน้าเดียวกันตัวนี้มันแดนระหว่างประเทศ
จากช่องบกอุบลราชธานีผ่านเขาสัตโสม เขาพระวิหาร ยาวไปจนถึงช่องสงำอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษรวมระยะทาง 195 กิโลเมตร ไม่ได้มีการปักหลักเขตแดนแต่อย่างใด เพราะบริเวณนั้นกำหนดให้เส้นเขตแดนเป็นไปตามสันปันน้ำของเทือกเขาพนมดงรัก ตามแผนที่ระวางโขงระวางดงรัก ที่จัดทำไว้ในห้วงแรกตามสนธิสัญญาปี 1904
อันนี้คือด่านพรมแดนช่องสงาม เราต้อง
หลักเขตแดนที่ 1 จึงเริ่มจากบริเวณช่องสงำส่วนหลักเขตต่อๆไปก็จะปักหลักไล่ไปทางตะวันตก ด้านจังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์ แต่สถานการณ์ตึงเครียดตอนนี้ทำให้เราเข้าไปดูหลักเขตที่ 1 ไม่ได้
สภาพพื้นที่เป็นยังไง
สภาพพื้นที่คือมันเข้ามาค่อนข้างไกลกว่าปราสาทตาเมืองธมอีก แล้วก็อยู่แต่ก่อนมันเข้ายากกว่านี้
เราเดินทางต่อไปยังปราสาทตาควายอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเคยเป็นสมรภูมิการสู้รบอย่างหนักมาก่อน
ปราสาทตาควายนี่ก็คงเป็นอีกที่หนึ่งเนาะที่มีการสู้รบในอดีต
ใช่ครับพี่ตอนปี54เป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่มีการสู้รบกันหนักเลยฮะ
หลังการปะทะกันนาน 12 วันเมื่อปี 54 ยุติลง ทั้งสองฝ่ายส่งกำลังทหารปลอดอาวุธฝ่ายละ2นาย ประจำการอยู่ในบริเวณปราสาท และเปิดให้ผู้คนทั้งสองประเทศเข้าไปท่องเที่ยวได้ ซึ่งมีบางวันที่ชาวกัมพูชาเข้ามาแสดงสัญลักษณ์ จนเกิดความปั่นป่วนจนถึงปัจจุบัน
ถ้าคุณมั่นใจว่าของคุณน่ะยกดิ ยกไปดิ
ថតបានទេចាចាគាត់មិនអាចឲ្យយើងថតបាន
มา
ចាខ្ញុំបានជាក់ស្ដែងគឺគាត់មិនឲ្យយើងថតបង្ហាញ។
เราเข้าไปเยี่ยมชมปราสาทตาควายในรูปแบบของนักท่องเที่ยว และลองเข้าไปพูดคุยกับทหารกัมพูชาถึงความเห็นต่อสถานการณ์ตึงเครียดที่กำลังเกิดขึ้น
នៅសប្ថ្ងៃលោកពូ
នៅដូ
បាទ
ដូគ្នា
មានភាពតានតឹងទេលោកពូ
មានតឹងអុយផង
មាន តាំងអី
សបាយ ក្រៅ
បាទនេះចង់ឲ្យព្រឹត្តិការណ៍វាតោជាយ៉ាងណាលោកពូ
អុយទេ
បាទ
ដឹងអុយផងដឹងថាគិតតែពីយាមហូបអាយណា
បាទ
<laughs> ដឹងអីទេ
នៅខាងពី
បាទ
បាទ
ពីពីក្រៅបាទនៅចែកគ្នាហូបក្រៅដល់ណា
បាទ
ទៅហូបហូប
ក៏ចែកគ្នាហូប
បាទ
ថៃខ្មែរបាទ
ថៃក្រៅ។
ปราสาทตาควายที่เคยเป็นสมรภูมิอันดุเดือดนี้ตั้งอยู่ระหว่างหลักเขตแดนที่ 21 และหลักเขตแดนที่ 22 และจากปราสาทตาควายไปอีกประมาณ 15 กิโลเมตรมีปราสาทเก่าแก่อีกหนึ่งแห่งที่เคยเป็นสมรภูมิรบอันดุเดือดระหว่างทหารไทยกับกัมพูชาเมื่อปี 54 เช่นกันนั่นคือปราสาทตาเมือนธมซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ และหากย้อนไปไกลกว่านั้นชายแดนแถบนี้เคยเป็นฐานที่มั่นสมัยสงครามกลางเมืองกัมพูชานับจากปี 2522 ถึงปี 2534 หลังเวียดนามส่งทหารยึดครองกัมพูชาทำให้กลุ่มต่อต้านถอยร่นมาปักหลักประชิดชายแดนไทยซึ่งหนึ่งในฐานที่มั่นนั้นคือชายแดนจังหวัดสุรินทร์
ทหารเขาเยอะไหมฮะแต่ก่อน
เยอะมากค่ะรถไม่รู้กี่คันเนาะที่วิ่งเข้าวิ่งออก
ผมอยู่แนวชายแดนไทยกัมพูชาตั้งแต่ปี 1976 อยู่ตลอดมามีการรู้จักทางทหารไทยนี่ก็เยอะ
พรุ่งนี้ติดตาม SEE TRUE ตอน 2 พาดูข้อพิพาทไทยกัมพูชาที่ยังไม่มีทีท่ายุติ อะไรอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ติดตามได้ในภารกิจ SEE TRUE ให้คุณเห็นความจริง